ไอซ์ ปรีชญา ขอบคุณทุกกำลังใจ ต่อสู้โรคซึมเศร้า
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ ไอ ที ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้นางเอกสาวอย่างไอซ์ ปรีชญา เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไอซ์นะคะออกมาโพสต์ตัดพ้อชีวิตถึงพ่อแม่และคนรักค่ะ ถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว และล่าสุดนะคะกับภาพใน ไอ จี ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ พร้อมกับออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ซึ่งตอนนี้นะคะไอซ์เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยไอซ์นะคะก็ยังบอกอีกว่าสัญญาจะรักตัวเองให้มากขึ้น และจะรักษาตัวเองพร้อมกับจิตใจให้เข้มแข็งกว่านี้ และสู้กับโรคนี้ต่อไปค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไอซ์ ขอโทษที่ไอซ์ไม่ไหวแล้วจริงๆ สัญญาว่าต่อจากนี้จะรักตัวเองให้มากขึ้น สุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เอาเป็นว่าแอดมินเนี่ยเข้าใจในชีวิตของคุณไอซ์มากๆเลยนะคะ และโลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่น่ากลัวมากๆ ยังไงแล้วก็ PRvariety ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณไอซ์ ปรีชญา ให้กลับมาสดใสไวๆด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset